เอ็งแน่ใจนะ ว่าจะฝึกวิชามนต์อเวจี เพราะถ้าเริ่มฝึกไปแล้ว เอ็งจะถอยหลังกลับไม่ได้อีก
ข้าพร้อมแลกด้วยชีวิตครับ
ดี ถ้าอย่างนั้น หลับตาลง แล้วตั้งสมาธิ กำยานของอาจารย์เดช จะพาเอ็งไปที่ฝึกวิชา เทพ
ที่นี่ที่ไหนหรือท่านพ่อ
ข้าพาจิตเองมาเพื่อฝึกวิชา
ที่ข้ากับท่านพ่อยืนตรงนี้ คือจิตงั้นหรือ
ใช่
แต่ถ้ามาแค่จิต เราจะฝึกวิชากันอย่างไรขอรับ
จิตกับกายย่อมสัมพันธ์กัน ถ้าจิตเองแข็งแกร่ง ร่างกายของเองก็จะแข็งแกร่งเช่นกัน
แต่ท่านพ่อบอกว่า ต้องฝึกจนทรมานเจียนตาย ข้ามาแค่จิต ข้าจะทรมานได้อย่างไร
ยื่นมือของเองมาสิ เจ็บใช่หรือไม่
ครับ
ถ้าจิตของเองบาดเจ็บ ร่างกายของเองก็จะบาดเจ็บเช่นกัน แล้วถ้าจิตเองตายอยู่ที่นี่ ร่างกายของเองที่ไม่มีจิตก็จะตายไปด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ามาแค่จิตแล้วเองจะไม่เป็นอะไร
ข้าเข้าใจแล้ว ข้าพร้อมฝึกแล้วขอรับ
ถ้าเช่นนั้น เรามาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่า เทพ ข้าอวยพร ขอให้เองโชคดี จงขึ้นมาจากเหวนี้ให้ได้ คนไร้ประโยชน์อย่างเอง จะช่วยอะไรข้าได้ ข้าเกลียดที่เห็นเอง ตกเป็นเบี้ยล่างไอ้ทินกร เองมันอ่อนแอ กระจอก
ข้าจะมาตายที่นี่ไม่ได้ ข้าจะต้องแข็งแกร่งกว่าไอ้ทินกรให้ได้ ข้าทำสำเร็จแล้วขอรับ ท่านพ่อ
ที่เองทำสำเร็จ มันเป็นแค่ด่านแรกเท่านั้น
อุปสรรคหากคนรักให้พิสูจน์แผ่นฟ้า มหาสมุทร ไม่อาจจะหยุดหัวใจ ข้ามแผ่นฟ้ามหาสมุทร จะไปให้สุดเพื่อเธอ จะตามหาดาบอาญาสิทธิ์ เพื่อมาพิชิตใจ